ด แปด แปด
เราอยู่ทุกวันแล้วครับ
เมื่อมีอาการคัน อันเนื่องมาจากเชื้อราที่ผิวหนัง โรคน้ำกัดเท้า กลาก เกลื้อน ใช้วามาโซครีม มีตัวยาโคลไทมาโซล วามาโซครีม จัดจำหน่ายโดย บริษัทเภสัชกรรมนครพัฒนาจำกัด
เล่าข่าวแบบเจาะลึก ทันข่าวอย่างครบครัน ครบเครื่องรู้ทันทุกความเคลื่อนไหวของข่าว ทันข่าวร้อนกับอัญชลีไพรีรัก เล่าข่าวลึกกับสันติสุขมะโรงศรี เย็นย่ำรู้ทันโลกของข่าวสารที่ไม่หยุดนิ่ง ขีดเส้นใต้ทุกความจริงให้ชัดเจน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที ในรายการเนชั่นทันข่าว ทางเนชั่นทีวี ยี่สิบสอง